โอ้ เพิ่นมากอกซอยพี่น้อง กำลังเริ่มเก็บข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์จ้ะพี่น้องค่ะ กำลังกอก กำลังแห้ง อันนี้ตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้มาใหม่ อันนี้เป็นมะลิเด้อพี่น้องเด้อ ทางตัวนี้เป็นมะลิ กับด้านหน้าพู้น อ้าว ให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง กำลังกอกข้าวขึ้นเล้าเด้อพี่น้องเด้อ จนค่ำแล้วพี่น้อง จากวิสุทธิ์ เก็บวิสุทธิ์แล้วก็เริ่มสิตากข้าวมะลิเด้อพี่น้องเด้อ เก็บขึ้นเบิดมื้อเลยเนี่ยพี่น้องจ้า ค่ำแล้ว โอ้ย อันนี้ก็มื้ออื่นเช้า ประมาณมื้ออื่น ตัวนี้ รออีกหนึ่งแดด อ่ะ พี่โบ ทำไมไม่ไล่นกแน่โบ อันนี้ก็เพิ่งเทค่ะ เป็นข้าวมะลิเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวมะลิอันมีแต่หญ้าดอกพี่น้อง มันแล้งหลาย ข้าวมะลิ 105 ค่ะพี่น้องค่ะ 105 กำลังเอาลงนี่ อีกประมาณจักเบิ่งมื้ออื่นว่ามันสิแห้งยัง กำลังยายแล้วพี่น้อง ยายแล้วก็ค่ำพอดี นกก็หลายหลายๆ ก็พอได้อยู่แม่ อันนี้ถ่ายทำให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งเด้อนี่ อันนี้กำลังตากมะลิ 105 พี่น้อง หมู่นี้ก็กำลังสิเก็บข้าวเหนียวหอมวิสุทธิ์จ้า